One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมพบกับผมที่เคยนะครับผม Mr. อนันต์ครับ
จากห่างหายไปนานไม่ได้ลงอะไร อยากขับ
ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม หน้าร้านเรา เข้าไปได้นะครับ เราก็ไปตาม แมคโครที่ทำถนนมาเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวเราทำงานไม่ได้นะครับ เรามาดูวิธีการ เกลี่ยนะครับ เกลี่ยหินนะครับ ดูเทคนิคดีๆ ฝีมือของช่างครับ แม่ช่างคนขับรถ แมคโครนะครับผม ดูไปเรื่อยนะครับ ดูการทำถนนไป แล้วก็รถก็วิ่งไปนะครับผม
เอียงตึมใจในนั่นหรอ คุณรถ
น่ากลัวมากๆนะครับผม การทำงานไปด้วยแล้วก็มี รถวิ่งไปด้วย ดูเทคนิคในการเกลี่ย หินสวยๆนะครับ โอ้ใช้เวลายังไม่ถึง1 นาทีดีเลยครับ ฝีมือมากๆเลยครับผม ประสบการณ์สงสัยเป็น 20-30 ปีเลยครับผม ฝีมืออีหลีเนาะ
อยากขับมึงได้ปะ
แป๊บเดียวไหม ดูครับ แป๊บเดียวนะครับผมเนี่ย เขาเกลี่ยได้ แน่นอนจริงๆ เรามีโฟร์แมนนะครับ โฟร์แมนกำลังไปคุมงานไม่กลัวตายครับ <laughs>
โอ้ไถเอาเลย
เทคนิค ง่ายๆนะครับของ คนขับ แมคโครนะครับผมดูฝีมือเขาสุดยอดมากนะครับผม
ยอด
ใช่แล้วเราต้องไปดูครับดูฝีมือเขา เรามีโฟร์แมนนะครับ ไม่กลัวตายนะครับ ยืน คุมงานอยู่นะครับ โอ้คือมากครับ โอ้ ทำไมมันคือจริงๆเลยครับ ใช้เวลาบาดไป 2-3 นาทีเองนะครับผม หิน2 กองนะครับผม แล้วรถก็วิ่งเข้าวิ่งนะครับ เพราะมัน ถ้าเขาวิ่งอ้อมมันก็จะไกลนะครับผม เราก็ต้องใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักนะครับ ในการลัด ออกเอกมัย 12 นะครับผม ปากทางปีดี 31 ออก ปากซอย เอกมัย 12 นะครับผม การจราจรก็ เคลื่อนตัวช้าๆนะครับผม มาดูเทคนิคฝีมือของ คนขับแมคโครนะครับประสบการณ์ในการทำถนนเขามาเป็น 20 ปี 30 ปีนะครับผม ชมเพลินๆนะครับผมดูรถติด สภาพการทำถนนนะครับผม นี่ใครที่มีแมคโครดูเทคนิคการเกลี่ย พื้นที่ผิวอย่างนี้ได้เลยนะครับผม เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับผมที่จะเสร็จแล้ว เขี่ยไปได้ประมาณ4 นาทีครึ่งนะครับ ใช้เวลา เขี่ยนี้เท่ากับ ที่ผมถ่ายทำคลิปเลยครับ ฝั่งนี้ เสร็จแล้วฝั่งนี้นะในการเกลี่ยนะครับ เราจะถอยหลังไป ดูที่ว่าเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการเกลี่ย ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม ถ้าฝนไม่ตกคงจะไม่ติดเท่าไหร่นะครับผม นะครับผมคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม เดี๋ยว คงไม่เกิน8 นาทีครับในการทำนะครับผมทำได้รวดเร็วมากมืออาชีพมากครับผม ครับผมฝากเลยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mr. อนันต์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปจะยาวเกินไปนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ